เหนื่อยแล้วเรียกว่าทำให้ตื่นตัวก่อน วันนี้ครับผม สิบสี่ อันดับจากขนมมูจิ มูจิเนี่ยมันเป็นร้านเกี่ยวกับพวกแบบขายทุกอย่างเลยแต่เป็นแนวแบบมินิมอล เจ้าตัวขนมมูจิเนี่ยต้องบอกเลยว่าราคาโหดอยู่นะ กล่องอย่างนี้เนี่ยก็ราคาประมาณ หกสิบเก้า บาทนะครับผมก็คือราคารุนแรงแต่ว่าคือแบรนด์เขาหรูดูมีระดับอะพวกแบบว่าคนที่เดินในนั้นก็จะเป็น
อ่า อืม
เหมือนแม่ชีเลยเหมือนพระอะไรเงี้ย
อ๋อเรียบเรียบ
เรียบเรียบนิปปอนสไตล์เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวว่าร้านที่เขาแบบแนวเรียบเรียบมินิมอลเนี่ยขนมมันจะรสชาติยังไง อันแรกกันเลยดีกว่าทุกคนครับ
ขนมมันจะราชา
ราชาอันแรกครับทุกคนครับผมบอกเลยว่า small bean jam นะฮะ pancake with hazelnut นะครับผมน่าจะเป็นคล้ายๆแบบโดรายากิปกติเข้ามูจิเนี่ยจะไปซื้อแต่แบบเสื้อผ้านะครับผมเพราะว่าผมไม่ชอบแนวๆแบบว่ามินิมอลนะครับหูแกะออกมา
อ่า
หอมมากลองดมทุกคนลองดมดมเร็วดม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 เป็นไงได้กลิ่นวะ
โอ้โหย
หอมนี่นี่ถ้าไม่มีลำโพงไม่ได้กลิ่นนะนะครับผม
ลำโพงมันเอาไว้ฟังไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ อันนี้ราคาหกสิบเก้าแล้วบอกเลยว่าผมชอบมากหกเก้าเนี่ยนะฮะ
ผมก็ชอบ
ชอบหกเก้า
ชอบโดรายากิ
โอ้นึกว่ากวางเหลียวหลัง
ง่าย
อันนี้เป็นไส้ถั่วแดง
อ่า
ถั่วแดงแรงฤทธิ์ อืม อร่อย หวานเค็มเบาๆไม่เค็มนี่หว่าเป็นโดรายากิที่เนื้อแป้งนุ่มดีแต่ก็มีความสากอยู่คล้ายๆแบบสัมผัสยูโรคัสตาร์ดเค้ก
แบบว่ากลืนแล้วมันจะแบบอร่อยแต่ติดคอหน่อย
เออเออเอออย่างนั้นเลยโอ้โหคุณพูดได้แบบว่ากระจ่างแจ้งมากเต็มสิบเท่าไหร่ตัวนี้
ให้เก้า
เออผมก้าวด้วยอร่อยดี
ทำทำออกมาดี
ทำออกมาดีแพ็กเกจเขาดูสวยงามน่ารักดีต่อไปดีกว่า banana chewy bar ตัวนี้เป็นกล้วยกวนเกล็ดมะพร้าวคุณแม่คะ
เฮ้ยมึงกวนเหรอไอ้สัส
เอ้ยขอโทษครับพี่แพ็กเกจเขาดูแบบมินิมอลมากตัวกล่องเนี้ยเอาไปใส่พวกแบบกัญชา
เฮ้ย
แล้วก็ทำมาจากกล้วยน้ำว้านะครับผมเออแล้วก็ผงมะพร้าวอบแห้งนะฮะเปิดเลยข้างในเป็นไงโอ้คุณแม่ คล้ายๆบราวนี่ที่สั่งมาจากอินสตาแกรมเลยคือกินเข้าไปเนี่ยตอนแรกชั่วโมงหนึ่งยังไม่เป็นไรไงก็เลยกินไปอีกสองก้อนผ่านไปสองชั่วโมงครึ่ง
เป็นไง
ยังไม่มีอะไร
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เลยซัดไปสี่ก้อนครึ่ง
โอ้โห
พักหนึ่งนั้นแหละกูจะไปโรงพยาบาล คล้ายๆกับอันนี้นะเอ่อขนมจากนี่นี่นี่เนื้อเขาก็เป็นแบบเอ่อยุ่ยๆนะครับข้างนอกก็เป็นแบบมะพร้าวนะครับผม
อืม
ใช้ลิงเก็บด้วยตัวนี้
เป็นลิงจากญี่ปุ่นใช่ปะ
โอซาก้า แดก ลองดูครับ อร่อยอร่อยตัวนี้อร่อยต่อไปมาแนวขนมปังดีกว่า
อ่า
ตัวนี้น่ารักน่าชังมากนะครับผมนี่เป็นขนมปังบาร์แท่งแบบนี้ขายอยู่ที่มูจิราคาหกสิบเก้าบาทคุณนี่นี่นี่แล้ว texture มันเป็นแบบชั้นๆอย่างเงี้ยคุณคือเวลาเจอขนมที่เป็นชั้นๆแบบนี้มันรู้สึกแบบว่า เฮ้ยลองทานดูเลยดีกว่านะฮะ อืมชอบสัมผัสตัวเค้กมากคือมันไม่ฝืดคออ่ะเป็นเค้กที่แบบนุ่มในขณะกลืนก็แบบว่ายังนุ่มลงคอไปอยู่ลองดูได้นะครับผมตัวนี้อร่อยนะฮะอร่อยอร่อยอันดับต่อไปไหมเป็นแบบแนวแบบชาเขียวหน่อยไหมบวมบามฟูเชนเป็นอย่างนี้ทุกคนโหสวยมาก
โอ้เขียวอย่างนี้เลยนะ
อื อย่างนี้ต้องว่าต้องซอยหน่อยนะ
อืมช่ำๆเลยอะ
นี่ประมาณขีดหนึ่งได้มั้งเนี่ยก้อนเนี้ย
<laughs>
<laughs> กินเลยกินเลย อืมคล้ายๆตัวนี้เลยคล้ายๆตัวเมื่อกี้หอมใครที่ชอบแบบแนวมัทฉะ หวานหวานขนมปังนุ่มๆแล้วก็มีกลิ่นมัทฉะงึ้งๆอยู่ข้างในจมูก
อ่า
มีขมเบาๆด้วยผมให้สิบอ่ะ
สำหรับคนสายชาเขียวเลยใช่ไหม
ใช่คือชาเขียวออกดีมากเลย
อ่าชาเหมือนกัน
ชาอะไรเฮ้ยเต็มสิบเท่าไหร่ครับคุณ
ชาชัก เต็มสิบผมให้เก้าเพราะว่ามันดูมีหลายมิติหลากหลายมิติ
อืม อืมกัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเป็นขนมปังหวานๆหอมเนยเบาๆแล้วจังหวะกลืนเนี่ยคุณจะได้เริ่มกลิ่นของมัทฉะพุ่งขึ้นมาจากคอเข้ามาที่แบบนาสิกเอาเป็นแนวๆแบบขนมแปลกๆบ้างไหม Fruit Gummy Candy Apple เอาว่ะตัวนี้สี่สิบเก้าบาท หืมกลิ่นแอปเปิลเขียวหอมมากเป็นอย่างนี้ฮะด้านใน นะครับ เอาว่ะ
อ่ะ เยลลี่นี่วัดกันที่นี่เลยนะ วัดกันที่ไม้บรรทัด
อืมใช่ว่ากี่เซนกี่เซน
โอ้โห
ไอ้สัส หนึบกำลังดีรสชาติ
อืม
ชัดเจนมากคือถ้าใครแบบเบื่อๆจริงเข้าปากคนก็ลองแบบ
เอามาเกลี่ยเล่นหน่อยนะ
เฮ้ย เฮ้ยแขกคุณลองดิ
<laughs>
แขกคุณลองนิ้วจิ้มจิ้มดูดิแขก
โอ้โห อ่ะ
แต่ถามว่าถ้าใครที่ชอบเยลลี่แอปเปิลเขียว
อืม
ตัวนี้ในชีวิตหนึ่งคุณต้องลองแดกกูจะพูดคำหยาบหรือพูดคำสุภาพเนี่ย
พูดคำสุภาพดีกว่า
โอเค
อ่ะไอสัตว์เริ่ม
อ่ะเฮียได้ดิเรามาเริ่มแบบเป็นกล่องๆมากอันนี้คือเป็นขนมกล้วยรวมมิตรว่ะมีทั้งกล้วยแล้วก็มีรวมมิตรน่าจะมีพวกแบบทับทิมกรอบด้วย
ใน
บ้าน่ะ อู้ข้างในเป็นแบบสี่ซองอ่ะอันนี้ก็หกสิบเก้าบาทเหมือนกันอันนี้เป็นกล้วยแข็งๆ
อ่า
อันนี้จะกล้วยกล้วยแข็งแต่ว่าอันเล็ก
อ่า
<laughs> อันนี้กล้วยแข็งกลมอ่ากล้วยกล้วยแข็งดำกล้วยกล้วยม้วนอ่ะกินเลยดีกว่าตัวนี้เป็นแบบม้วนๆนะครับ
อ่า อืม
อ๋อ กล้วยฉาบหวานๆอร่อย คือของไทยมันจะมีแบบเกล็ดน้ำตาลใช่ไหมแต่อันนี้เป็นแบบว่าหวานเคลือบๆบางๆ
เคลือบๆนะ
อืมอ่ะตัวนี้เหมือนกันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองทานดูก่อนนะมูจิเป็นอะไรกับกล้วยอ่ะผมถามจริง
กล้วยมันหาง่ายอะ
อ๋อ กล้วยตานีปะ
ปลายหวีก็เหี่ยว
หิ้วหวีไปหิ้วหวีมาสังสะ
ถ้าเจอผีตานีทำไง
หวีตานีเหรอ
อืม
ผมไม่อยากจะพูดเลยวันนั้นนะผมเดินผ่านดงกล้วย
นะ
ก้าวที่สามไม่เป็นไรก้าวที่สี่กลิ่นเริ่มมาแล้ว
เฮ้ย
กลิ่นตุตุ ผมเดินจนถึงบ้านกลิ่นยังตามมาเป็นกลิ่นที่แบบเหม็นเน่าแล้วก็แบบคล้ายๆแบบของเสีย
อื้อหือขนลุกเลย
ยกตีนขึ้นมาเท่านั้นแหละขี้ดิ
<laughs>
เหมือนกันทุกคนเหมือนกันตัวนี้ก็รสชาติคล้ายๆเอ่อไอ้กล้วยวงกลมเนี่ยฮะ
อืม
เออแล้วครับผมเอ้ยอ๋ออีนี่จะเป็นแนวแบบว่าเหนียวเหนียวหน่อยเป็นแนวแบบไม่กรอบนะฮะ
เหมือนทำไมมันเหมือนปลาแห้งเลยวะ
อ้าวอันนี้ปลาอะไรเนี่ยซาดีนไหมเนี่ย
อ่าปลาปลาหิน
โอ้โหอย่านะบาปนะมือใหญ่เท่าใบลานนะ อืมอันนี้เป็นแนวแบบให้มีความเนื้อของเหนียวเหนียวหนึบๆหน่อย ตัวนี้นะน่าจะคล้ายๆเฟรนช์ฟรายผมว่าอันนี้เค็มๆหน่อย อืม เป็นแนวแนวไม่หวาน crispy
อืม
แนวแนวเลเฮ้ยอร่อยดีเฮ้ย
อันนี้อันนี้กินเพลิน
อืมเฮ้ยแล้วกูรู้สึกว่ามันให้มาเยอะนะครับผมตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการความหลากหลายของชีวิตนะครับชีวิตที่มันน่าเบื่ออะไรขนาดนั้นคุณก็ลองเอาตัวนี้มากินเพราะว่าคุณจะได้กินถึงห้าแบบเลย ของหวานหน่อยไหม
อืม
แบบแนวแนวช็อกโกแลตตัวนี้ทุกคนถ้าใครแบบว่าอยากจะหยิบหลายทีแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสยังไม่มีจิตใจที่อยากจะลองหยิบนะฮะ white chocolate strawberry
เราหยิบมาแล้ว
เปิดมาคุณรู้ว่าไข่นกกระทานะครับผม
โอ้โห
โอ้โห
กลมปัก
อ่ะคุณหยิบไปเลยหนึ่งซิลเลย
ซิล
เออ
โอ้โห เนียนกิ๊บ
อืมนี่ไม่ได้แช่ไม่ได้แช่ตู้เย็นด้วยนะแล้วผมใส่ไว้ในรถที่แบบร้อนมากยังไม่ละลายเลยอ่ะคุณ อืม เป็นสตรอเบอรี่ อบแห้งอยู่ข้างในอร่อยนะรสชาติลงตัว
มันแบบกัดแล้วแบบเปรี้ยวเลยอ่ะ
อืมหวานหอมเปรี้ยว
อืม
ใครชอบแบบแนวช็อกโกแลตสตรอเบอรี่เนี่ยอือหือต้องโดนถ้าแช่ช่องฟิตหน่อยนะอือหือแข็งอะดิ
เป็นไง <laughs> แช่ช่องเย็นพอ
เอออร่อยดี ตัวนี้เป็น Apple and Cinnamon Cake นะครับผมใครอยากจะลองเดี๋ยวเรามาลองให้ดูเลยดีกว่า อืมแต่กลิ่นได้อยู่นะกลิ่นแบบเอาเรื่องอยู่นะนี่ตัว texture เป็นอย่างนี้ ดูดีนะเนี่ย
เหมือนพวกมัฟฟินอะนะ
เออแล้วข้างในก็จะเป็นแบบโบโบอ่ะนะครับผม
อ่า
อืม หอมอบเชยเบาๆแล้ว mix กับกลิ่นของแอปเปิลเขียว
เฮ้ย
เฮ้ยเข้าท่านะ
น่าสนใจนะตัวนี้
อืมคือลอง
แอปเปิลเขียวเบาๆ มันมาเป็นแบบ ambient อ่ะ อันนี้อะไรครับ
นี่ซื้อมาทุกอย่างเลยนะในมูจินะครับกล้ากลับไป
โอ้โห
หาเขาหรือเปล่ากลับไปย้ำ
กลับไปย้ำ โอ้โห
โอ้มีหลายซองด้วยนะครับผมข้างในนี้ประมาณห้าซองแล้วก็เป็นแบบนี้หมดเลย เป็น potato แท่งเส้นๆแบบนี้
อืม <laughs> จะได้อะ
รสชาติดีแต่ให้น้อยไปหน่อยผมสอบถามนิดนึงครับทุกคนครับระหว่างกุหลาบแดงกับกุหลาบขาวเนี่ยกูจะเอาไปให้ใครดี
<laughs>
อันดับต่อไปก่อนทุกคนอันนี้เป็นบลูเบอร์รี่โยเกิร์ต raisin ทุกคนเป็นลูกเกดเคลือบด้วยช็อกโกแลตขาวโหตัวนี้บอกเลยว่าราคาอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทแม่จ๋ามันจริงน่าจะเป็นเม็ดกว่านี้แหละแต่ว่าเราไปอยู่ในรถไงนะครับผมแล้วมันเริ่มแบบละลายละ อืมเปรี้ยวเด็เคี้ยวมันดีอะตรงเนื้อลูกเกดอะมันแบบ
นิ่มมากเลยนะ
อืมมันแบบ
เพราะมันอยู่ในรถ
อืมใช่
<laughs>
White chocolate potato chip นะครับก็คือเป็นแบบมันฝรั่งแผ่นทอดกรอบเคลือบด้วยช็อกโกแลตขาวเอาไปเลยคนละชิ้น วิมันเป็นอย่างนี้ทุกคนอันนี้ก็คือเหมือนเลนะถ้าใครดูดีๆเป็นแบบเลซองเหลือง
อืม
แล้วเคลือบด้วยช็อกโกแลต อืมกรอบอยู่ อืม แล้วเค็มๆตัวนี้เป็นมัทฉะเค้กแต่ว่าน่าจะมีพวกแบบถั่วแดงอยู่ด้านบนด้วยราคาหกสิบเก้าบาทโอ้น่าทานมากเลยนะครับผม
อืม โอ้โห
<laughs> ปลอมอ่ะ
<laughs>
เป็นมัทฉะนะครับแล้วมีถั่วถั่วแดงอยู่ด้านบนนะครับผม อันนี้อร่อยกว่า คนละแบบอร่อยคนละแบบ ไม่เหมือนกันตัวเนื้อเค้ก อันนี้เป็นแบบชั้นๆมีชั้นบนมีชั้นล่างมีชั้นหน้ามีชั้นหลังตัวนี้จะเป็นแนวๆแบบมีความแบบมัทฉะแล้วก็หอมถั่วแดงบนข้างบนด้วย
ผมชอบตัวแรกมากกว่า
ตัวแรกจะมัทฉะกว่า
มัน clean กว่า original กว่า
อืมตัวนี้มันจะมีความแบบมันถั่วด้วย
แต่ถ้าใครอยากได้ความหรรษาจากถั่วก็แน่ อันเนี้ย โอเค
<laughs> ความหรรษาจากถั่วคือเหี้ยอะไร
<laughs>
<laughs> coconut roll มะพร้าวโรนะครับผมตัวนี้น่าจะคล้ายๆแบบเอ่อร้านที่แบบขนมปี๊บขายป่ะ พวกแบบทองม้วนกรอบอันนี้เป็นแนวแบบ
อืม
ชาวฝรั่งว่ะ
ทำไมอ่ะ โอ้โห ซิก้านะ
คือก็
อืม
อร่อยว่ะ
อ่า
อร่อย
อร่อย อร่อยจริง
อร่อยแล้วรสชาติแบบรสชาติกระจายมากอ่ะ
มันกระจายไป แบบนอกปากด้วย
<laughs> อร่อยแต่ว่ามึงมันก็คล้ายๆขนมที่แบบทรงเนี้ย
อืม
ที่ทุกคนเคยเห็นกันอะ แต่ว่าอยู่ในแบบเป็นแพ็กเกจมูจิที่เขาทำแบบเออดูเอาเอาอร่อย <laughs> ชอบกินเฉย <laughs> ข้างในมีทั้งหมดห้าซองคุณ
อืม
อร่อยดีนะครับผม โอกาสสุดท้ายแล้ว กับชิ้นสุดท้ายตัวนี้เป็นมัทฉะช็อกโกแลต pretzel น่าจะเป็นคุกกี้เคลือบด้วยช็อกโกแลตมัทฉะ pretzel มัทฉะถ้าเป็น continuous เนี่ยต้องใช้ ing
อืม
he she it
อืม
ใช้กับ
In on at
อ่า เป็นแบบนี้แหละข้างในเป็นแบบอ่าไหนนะเป็นแบบน่าจะเป็นพวกแบบกรอบๆ pretzel อ่ะเอออ้าวซิมกันเลยด้วย อร่อยว่ะ เค็มดี แปลกดีนะ
แล้วก็มีกลิ่นที่คลื้นเครง
เออ คล้ายๆกับ กลิ่นแปลก
อืม
แต่
เหมือนอบเชย
อืม ไม่เชยนะเออแต่กลิ่นแปลก
อืม
ไม่น่าหืนมันจะแนวแนวหืน
อืมหื่นกามอะเนอะ
เมี่ยนเฮ้ย
<laughs>
หมดแล้วไอ้สัตว์อันสุดท้ายเป็นไงผมว่าแต่ผมว่ากลิ่นมันแปลกจริง
ถ้าใครต้องการความแหนสานะครับผม
เออและความคื้นเคงในชีวิตนะครับผม
<laughs> น่า
ไปลองทานกันดูก็ใครอยากจะลองตัวไหนก็ไปจัดกันได้เลยเพราะว่ามูจิเนี่ยมีตามห้างแล้วก็ตามที่อื่นนั่นแหละหาเอาเองแล้วก็มูจิไม่ได้พูดไงวะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้
<laughs> จะได้ไม่พลาด
จะได้ไม่พลาดติดตามคลิปเราพวกใหม่
อ่ะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ทุกวันพุธและวันเสาร์ พูดไปยังไงกดไลค์กด subscribe
กดพูดไปแล้ว
อย่าลืมนะน้องแอนไอจูนด้วยนุ่นนุ่น
ไอ้ต้น
ไอ้กอล์ฟมึงดูหลายทีแล้วนะแล้วไม่ยอมกดไลค์กด subscribe สักทีนะไอแมนตั้งใจเรียนด้วยแม่เป็นห่วงนะเว้ย
อืม แล้วน้องแนนน่ะ
น้องแนน
อืม
คืนนี้ว่างไหม
เฮ้ย
อีกคนหนึ่งคนนี้ขาดไม่ได้เลยไอเสือ น้องออมตั้งใจเรียนนะลูกแล้วก็ช่วงนี้สายตาสั้นนะแล้วก็อีกคนนึง
น้องอ้อม น้องกี้
น้องกี้ช่วงนี้นี่หมอดูเขาทักมานะช่วงเวลาฝนตกเนี่ยอันตรายมาก
อืม
อย่าออกจากบ้าน
เดี๋ยวเปียก
อืม